นี่ถ้าคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลวันนี้ไม่ติดประชุมครม.ต้องมายืนตรงนี้แล้ว ต้องมาชี้กราฟ ชี้ เมื่อวานนี้ ศิริกัญญาพยากรณ์ได้พูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจ ว่ามันไม่ได้มีการขยับขึ้นเลยท่านผู้ชมจำภาพนั้นได้ใช่ไหม ศิริกัญญาพยากรณ์ วันนี้ ก็จะมี เผ่าภูมิ แต่ไม่สามารถจะเดินทางมาเพราะว่าติดการประชุมคณะรัฐมนตรี อันนี้เนี่ยเมื่อวานศิริกัญญาพยากรณ์ วันนี้เนี่ยคุณเผ่าภูมิได้ส่งข้อมูลมาแล้วยืนยันว่าไอ้ที่จ่ายไปเฟสหนึ่งเนี่ยมันกระตุ้น มันได้กระตุ้นหลังจากมันกระแทกกระแทกกระแทก อ่าเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเลยทีมงาน ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน ทำไมกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติข้อมูลถึงไม่ตรงกันนะเนี่ย อ้าวท่านผู้ชม อ่าทำไม อันนี้ของศิริกัญญาจะเห็นเลยว่า อันนี้อ้างอิงข้อมูลจากธปทคือแบงก์ชาติ นี่สามตัวเรื่องการบริโภค ตัวรวม ก็ไม่ขยับช่วงเฟสหนึ่ง สินค้าไม่คงทนพวกอาหารน้ำมันใช้แล้วหมดไป ก็นิ่ง สินค้ากึ่งคงทนพวกเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องไฟฟ้าขนาดเล็กก็นิ่ง แต่คุณเผ่าภูมิส่งเข้ามา ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน นี่เสียดายนะทั้งคู่ควรจะมานั่งอยู่ด้วยกันสักครั้งหนึ่ง แล้วยืนกันคนละฝั่งเลย อ่าไหนขึ้นมาสิเน่ อาดัชนีการบริโภคภาคเอกชน อ่าไตรมาสสามคืออันนี้ ตุลาพฤศจิกาธันวา หมายถึงตัวรวมใช่ไหม ตัวรวมใช่ไหม อ่าถ้าคุณไหมถ้ามีโอกาสดูอยู่นะ ผมเป็นผู้มีความรู้น้อย อันนี้คนละทิศเลย นี่ อาจากตอนยังไม่มีเงินหมื่นเฟสหนึ่ง ขึ้นเลย ป้างป้าง นี่ เห็นไหม อาจเฉพาะพื้นฐานก็ไม่ตรงกันแล้ว อันนี้ที่มาจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สินค้าคงทน สินค้าคงทนคือกลุ่มที่มันเป็นพวกของใหญ่อ่ะ อ่าอาโดมาโดแผ่นที่สอง แผ่นที่สอง เอาเนี่ย ก็ขึ้น
ช่วยดู
น้อง ของสุริอ่าไหมฟ้าพยาไม่ใช่ศิริกัญญาพยากรณ์เนี่ยนิ่งอย่างนี้เลย
อะค่ะ
อันนี้ของเผ่าภูมิพยากรณ์
ค่ะ
อ่าก็คือมันขึ้น
ค่ะ เนี่ย ตุลา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา
อ้าวดูกึ่งคงทนสิ กึ่งคงทน กึ่งคงทน มีขึ้นแล้วมีลงกึ่งคงทนก็พวกแบบ อ่ารองเท้าเสื้อผ้า
ค่ะ
อันนี้เรียกว่ากึ่งคงทน อันนี้ของอ่าเผ่าภูมิกระทรวงการคลัง นี่เห็นไหม เดี๋ยวคงจะมาอธิบายแล้วทำไมมาลง
อืม
อ่าสุดท้ายภาคบริการ ดัชนีการบริโภคภาคบริการของคุณเผ่าภูมิอ้าวขึ้นมานี่น้องไบรท์อันนี้เติมมา ก็จะเห็นว่าเส้นของคุณเผ่าภูมิเนี่ยมีการกระดกตลอด
ค่ะ
แต่เส้นของคุณศิริกัญญาที่มาจากแบงก์ชาติเนี่ยเป็นลักษณะซอมบี้
คือคุณสิ
อ่ะที่เธอใช้คำนั้นไง
คือคุณศิริกัญญาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นชีพจรของคนใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีขึ้น ตึก
เออ
ตึก ตึก แต่อันเนี้ยของคุณศิริกัญญาเป็นตื
คือน้อง
ด
ถ้าตืดนั่นคือตายแล้ว
ก็เธอบอกว่าเป็นชีพจรคนตายแล้ว
อ่าถ้าเกิดตืดอย่างนี้คือตายแล้วนะตายแล้ว
ใช่ คุณไผ่บอก
อ่าปกติชีพจรมันต้องอย่างนี้ตืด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 
นี่ไง เหมือนชีพจรคนที่ตายไปแล้ว เธอบอก
ไม่เชื่อเมื่อวานพี่อยู่ในเหตุการณ์นั้นไหมมีเสียงไหมอ่ะฮะไม่เดี๋ยวใจเย็นไม่ใช่ไม่เชื่อผมก็อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณผู้ชมก่อน
เอาเป็นการเปรียบเทียบ
รอคุณผู้ชม
อ่าขณะนี้อ่าไหมฟ้าอ่ะศิริกัญญายืนยันว่าขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจมาอยู่ในสภาพนี้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินหมื่นไม่สามารถจะกระตุกขึ้นมาได้เลย
คือถ้าพงกหัวขึ้นนิดนึงเนี่ย คุณศิริกัญญาบอกว่า อ่ะ เราก็จะโอเคละ แต่นี่คือมันเท่า แล้วแนวโน้มมันคือมาแบบนี้
อืม
มันไม่ใช่ว่าถ้าไม่ทำอาจจะตกก็ได้
อืม
แนวโน้มมันมาแบบนี้
ข้อมูลที่มา
แบงค์ชาติค่ะ
ขณะที่คุณเผ่าภูมิข้อมูลที่มาสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ค่ะ
คนละเรื่องเลยโมเมนตัมมันกำลังดีโมเมนตัมก็คือไตรมาสหนึ่งเนี่ยดีไตรมาสสามดีไตรมาสสี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วไตรมาสหนึ่งดีต่อเนื่องเดี๋ยวจะดีต่อเนื่องไปกระทั่งปลายปลายไตรมาสสองมันจะเข้า low season มันจะเริ่มตกก็เลยตัดสินใจใส่โมเมนตัมเข้าไปในช่วงนั้นก็คือใส่สัก สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านเอาไป สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันล้าน
ล้าน วัยรุ่น
วัยรุ่น
เฟสวัยรุ่น สองจุดเจ็ด ล้านคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีแล้วยังมีอยู่อีกเนี่ยรุ่น ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า
ค่ะ
ยังมีอีก แสนสองหมื่น กว่าล้าน
ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง มันต้องดูเป็นช่วงๆดูตามสถานการณ์ไป
แล้วมันจะไปกระตุ้นกันมีเงินใครบอกไหมฟ้าศิริกัญญาบอกเหรอว่าเงินไม่พอมี
กันเอาไว้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านนะคะ
แล้วอุตส่าห์มาบอกว่าจะต้องแยกเป็นอีกกี่เฟสอ่ามันก็จะมีเวลาเหลืออีกจากนั้นเนี่ยถึงไม่เกินสามเดือน
ก็คือไม่เกินเดือนกันยายนเนี่ยจะต้องใช้เงินอันเนี้ย
อ่ะ
ให้ให้ภายในเดือนกันยายนภายในไตรมาสสาม
นี่ไง มันเป็นความน่าสนใจของข่าวสารอรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งติดต่ออ่ะมา นี่ อ่าช่องส้ม cancel คุณเผ่าภูมิไปเลยไหม เดี๋ยวจะไม่เป็นไปอย่างที่ว่า อุตส่าห์คือพรรคนี้เนี่ยเขาไม่บอกก่อนนี่เขาเก็บความลับเก่งนะ
ค่ะ
มาหลุดวันสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ก่อนจะประชุมอ่ะ
อืม
ไอ้เฟสวัยรุ่นเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มีบางคนบอกผมทำไมไม่ถามฝั่งรัฐบาลกระทรวงการคลังว่าจะทำยังไง ก็เขายังไม่แถลง
ขนาดคุณพิชัยสัมภาษณ์ตอนเช้าคุณพิชัยยังท่านยังไม่พูดเลยอ่ะท่านรัฐมนตรีคลังอะค่ะ
ใช่ไหม เออให้เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นคุณเผ่าภูมิพร้อมไหมจริงๆอย่าให้ไปนั่งตรงไหนนะ แล้วเห็นหน้าเลย
อ๋อค่ะวิดีโอคอล
อ่าไหน <laughs> อ่าท่านผู้ชมจะเชื่อใครเนี่ย ข้อมูลแบงก์ชาติซึ่ง present โดยศิริกัญญาตันสกุล หรือข้อมูลสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง present โดย
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลท่านรัฐมนตรีช่วยคลัง
อ้าวมา